อันนี้ อันนี้ เหลือไม้ด้วย
ดอกไม้ด้วย ทำยังไง
เพียงอันนี้ เอาอันนี้ เพียง ตอนนี้
ทำยังไง
อันนี้เพียงอันนี้เพียง ให้ เพียง
ใส่จังไดใส่ให้ไผ
เอ็ม เพียง
ใส่ให้แป้งตัว
อยู่ไม่ด้วย
ดอกไม้ด้วย
เพียงให้เพียง
มาแป้งใส่
ดอกไม้เนี้ย เอาไป
นะแป้งติดเอง
อับติดกัน ห้าเจียงเนี่ยเอ็ม อีไทยเอง เปียงเปียงกินเนี่ย
ใครจะติด
อับติด
อัพติดเองเหรอ
ติดเอง
สวยไหม ใครจะติด
อัพอัพอัพมาดู วิ่งวิ่งหนังเบี้ยง เป็น